ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ก็ผมได้มีโอกาสได้นำเอา สองตัวบน นะครับมาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ครับก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ คำเตือนนะครับสูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ติดที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับก็ ทำย้อนหลังดูก็ได้นะครับตามสูตรนะครับก็เข้ามาแล้วก็ ยี่สิบสองงวดนะครับมีผิดอยู่สองนะครับก็เข้ามาแล้วยี่สิบนะครับก็น่าติดตามนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับตามสูตรที่เราทำมาก็ เลขที่ออกมาคือหกนะครับ หก สี่ สองล่างศูนย์ เก้านะครับ ครับสองบวกเก้านะครับหน่วยบนหน่วยล่างบวกกันได้หนึ่งนะครับได้หนึ่งแล้วมาบวกศูนย์นะครับบวกหลัก สิบล่างนะครับได้เท่าไหร่ก็ ก็ได้หนึ่งมานะครับได้หนึ่งกับสองนะครับลดแต้มคือศูนย์นะครับ จากนี้มาก็นะครับตัวนี้มาเราก็ได้มาจากสี่นะครับ สี่เราลดแต้มเป็นสามนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เป็นเก้านะครับ สามบวกเก้าก็ได้สองนะครับสองบวกสี่ได้หก นะครับสองบวกสี่คงที่ได้หกนะครับ เราลดแต้มลงมานะครับเป็นหนึ่งนะครับกันเอาไว้นะครับ ตัวสำคัญคือสองกับหกนะครับด้านนี้เราก็มี หนึ่งกับสองตัวสำคัญนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สองล่างศูนย์ หกนะครับเราเข้าที่หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ศูนย์ หกนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับถือว่าเดินดีนะครับ เข้ามาที่ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก ครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ เดินดีนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ และต่อมานะครับเลขที่ออกมาก็คือศูนย์ หนึ่ง สองล่างศูนย์ หกนะครับ สองบวกหกได้แปดนะครับแปดบวกศูนย์นะครับเราก็ได้มาที่ แปดกับเก้านะครับลดแต้มเป็นเจ็ดนะครับ แล้วด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็หนึ่งนะครับหนึ่งเราลดแต้มเป็นศูนย์นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับเป็นหกนะครับ หกบวกศูนย์ได้หก บวกสี่คงที่ก็ได้ศูนย์นะครับลดแต้มเป็นห้านะครับจากหกลดมานะครับเป็นห้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือหนึ่งเก้าหกล่างศูนย์สองนะครับเราเข้าที่เก้านะครับ ปากกาสีแดงนะครับ เราเข้ามาที่ เก้าหกนะครับ ก็ ยังเดินบนนะครับก็บนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งหกเก้าล่างนะศูนย์สองนะครับก็ หกบวกสองนะครับเราก็ได้แปด แปดบวกศูนย์นะครับก็เราก็ได้แปดกับเก้าลดแต้มเป็นเจ็ดนะครับ ด้านนี้เราก็ได้มาที่เก้าเราลดแต้มเป็นแปดนะครับ มาบวกสองคงที่นะครับห้าบวกสองหน่วยล่างนะครับเป็นหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับด้านนี้เราลดแต้มเป็น เก้านะครับกันเอาไว้นะครับ ตัวสำคัญก็คือ สองตัวนะครับสองตัวนะครับ เลขที่ออกมานะครับคือ แปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับเราเข้าที่ ศูนย์เจ็ดนะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับอันนี้ก็เข้าที่เลขบนนะครับก็ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ เลขที่ออกมาก็คือแปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับเราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับด้านนี้เราก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์สี่ห้านะครับด้านนี้เราได้มาที่เจ็ดแปดเก้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับเราเข้าที่ เจ็ดหนึ่งนะครับก็ เข้าบนเหมือนเดิมนะครับ เข้าบนนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็ เอาไปพิจารณาหรือว่าเอาไปทำย้อนหลังดูได้นะครับ ครับเลขที่ออกมานะครับ สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับก็เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับหน่วยบนหน่วยล่างนะครับบวกได้แปดนะครับบวกสี่ได้ห้าบวกหกก็ได้สี่นะครับ สี่แล้ว นับต่อนะครับเป็นห้านะครับ เราลดแต้มเป็นสามนะครับ แล้วมาด้านนี้นะครับหนึ่งก็ลดแต้มมาเป็นศูนย์นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับคือหนึ่งนะครับ ก็ศูนย์บวกหนึ่งก็คือได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่คงที่ก็ก็ได้ห้านะครับ แล้วก็ลดแต้มลงมาเป็นศูนย์นะครับจากหนึ่งมาก็เป็นศูนย์นะครับด้านนี้เราก็ได้สามสี่ห้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือสี่ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับก็ยังเข้าที่ สาม เข้าห้านะครับแล้วก็ศูนย์ ห้านะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับบนล่างนะครับ ยังเดินดีนะครับมาดูงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่ง สิงหาเนี่ยนะครับสิงหาหกห้านะครับก็ เราก็ได้มาดังนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หน่วยบนหน่วยล่างนะครับห้าบวกแปด ห้า ห้าบวกสามนะครับห้าบวกสามนะครับได้แปด แล้วก็แปดบวกสามนะครับ อ่าผมคง แปดบวกห้านะครับแปดบวกห้านะครับก็ได้มาที่ สามกับสี่นะครับลดแต้มเป็นสองนะครับ เข้ามาด้านนี้นะครับศูนย์ลดลดแต้มมาเป็นเก้านะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับคือสามนะครับ เก้าบวกสามได้สองนะครับสองบวกสี่นะครับคงที่ก็เป็นหก เราลดแต้มลงมาเป็นหนึ่งนะครับ การจับคู่ก็ จะจับขึ้นบนขึ้นล่างเพราะเพราะว่าไม่แน่นอนจะเป็นบนอ้าหลักหน่วยหลักสิบเนาะไม่ชัดเจนนะครับ บางครั้งก็ออกอ่าอยู่หลักหน่วยก็เป็นหลักสิบได้นะครับก็ลองเอาไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ การจับคู่ก็เรามั่นใจคือสองกับหกนะครับ ก็มีสอง สองแล้วก็สอง หก แล้วก็สาม สองแล้วก็สาม หก แล้วก็สี่ สอง สี่ หกนะครับตัวเลขของเรานะครับหนึ่งมาก็เราก็ชอบมาก็ คือสอง หนึ่งแล้วก็สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับเผื่อชอบนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับผมจับตัวเลขเอาไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อชอบเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบ ก็ ท่านเอาไปคิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ ตัวเลขเราก็ได้มาดังนี้นะครับก็มีสาม สองแล้วก็สาม หก ครับสาม หนึ่งก็ ตกกันกันไว้นะครับสาม หนึ่งกับสี่ หนึ่งนะครับเผื่อชอบเนาะ ตัวสำคัญคือสาม สองแล้วก็สาม หก สี่ สอง สี่ หกนะครับก็มีสี่ชุดตัวเน้นๆครับ ก็มีสี่ชุดนะครับ อยู่ในกรอบเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับเผื่อชอบนะครับ เผื่อชอบ หรือชอบตัวอื่นนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับผมผมชอบสี่ชุดนะครับก็ น่ามานะครับ ตัวกันกันไว้ก็มี สอง หนึ่ง สอง สองและสอง หกนะครับเผื่อชอบก็จัดเนาะไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับก็ลองดูนะครับว่าตัวเลขของเราที่ผ่านมาก็ยังไม่ เคยหลุดนะครับก็เข้ามาก็เดินมาตลอดนะครับเผื่อว่าชอบเนาะ ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็เข้าบนมาตลอดนะครับมีบนมีล่างนะครับ มีบนมีล่างมาตลอดนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ก็ น่าติดตามนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็คงจะมาสรุปเลข สามตัวโต๊ดเต็งบนนะครับ ก็จะมาสรุปให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายในเลข ท้ายสองตัวล่างนะครับ ก็มาให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็คงจะเป็นวัน ในพรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับ ก็คงจะสองวันนี้นะนะ ครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ